แม่สาวแก้มเรือ ทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกา เอิงเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกา ไม่พบกันมานาน แม่ตาหวานอย่าหลบ พี่จากน้องไปรบ จึงไม่พบเจอหน้า พี่คิดถึงนาง แบกรักพรางมาเพื่อ แม่ยอดรักทัพเรือ เธออย่าเบื่อเลยนะ พี่กลับมาแล้ว เสียงเจ้าแจ้วเรียกเจ้า แม่ดอกสะเดา พี่ขอให้เจ้าเมตตา แม่สาวแก้มเรือ ทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกา เอิงเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกา จากน้องไปแรมปี พี่ไปรบเพื่อชาติ มาเจอน้องตามนัดที่งานวัดดังว่า พี่คิดถึงนางแบกรักพรางมาเพื่อ แม่ยอดรักทัพเรือ เธออย่าเบื่อเลยนะ ยิ้มหน่อยเถิดน้อง พี่ซื้อของมาให้ แม่ยอดยาใจ มารักกันใหม่แก้วตา แม่สาวแก้มเรือ ทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกา เอิงเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกา พี่รักแต่นงครานโปรดสงสารลูกประดู่ จะบอกน้องให้รู้ ไม่เจ้าชู้นี่นา นักรบคนจน พี่ต้องทนว้าเหว กลับจากท้องทะเล มันว้าเหวนักหนา แม่สโนบานเช้า น้องคงหนาวเหมือนพี่ แต่งกับลูกนาวี ลูกคงที่เหมือนปลา แม่สาวแก้มเรือ ทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้ว ไปเลยแม่แก้วสาริกา เอิงเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกา 10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะก็รำลึกถึงพี่แอลนะเพลงนี้รู้ว่าครู จะรับเสาอากาศทองคำด้วยนะฮะก็ผมก็กราบ ตอนนั้นผมยังเป็นหนุ่มผมเจอพี่แอลนะฮะร้อง ตอนนั้นพี่เขาแสดงอยู่ที่โรงภาพยนตร์นครเชียงใหม่นะฮะ ผมก็ได้คุยกับพี่ก็ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตผม เป็นนักร้องที่ไอดอลสำหรับผมนะฮะขอบคุณมากนะฮะ